เศรษฐีหนุ่มจัดงานแต่งสุดหรูแต่ทันทีที่อดีตคนรักของเขาปรากฏตัวพร้อมลูกแฝดสามและผลตรวจ DNA ทั้งงานก็หยุดนิ่งใครคือลูกของเขาจริงความลับที่เขาซ่อนมานานกำลังจะถูกเปิดเผยต่อหน้าแขกนับร้อยคุณจะไม่เชื่อว่าเรื่องราวจะพลิกขนาดนี้ เศรษฐีหนุ่มเจ้าของธุรกิจพันล้านยืนอยู่กลางงานแต่ง แขกนับร้อยเดินสวนกันไปมาในห้องจัดเลี้ยงสุดหรู แชนเดเลียคริสตัลส่องแสงระยิบระยับเหนือศีรษะ เสียงดนตรีคลอเบาๆสร้างบรรยากาศอบอุ่น เขายิ้มให้กับเจ้าสาวในชุดขาวพลิ้วไหว แต่มุมหนึ่งของห้องกลับมีเสียงกระซิบกระซาบผิดปกติ แขกหลายคนเริ่มหันไปมองประตูทางเข้า หญิงสาวคนหนึ่งยืนอยู่ตรงนั้น เธอคืออดีตคนรักของเขา ผมยาวสลวยใบหน้าเรียบเฉย แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนชะงัก คือเด็กน้อยสามคนที่ยืนเรียงกันอยู่ข้างเธอ หน้าตาทั้งสามคนละม้ายกับเจ้าบ่าวราวกับถอดแบบ เสียงในห้องค่อยๆเงียบลง เขาก้าวออกจากวงแขกมองเธอด้วยแววตาสับสน เธอยื่นซองเอกสารให้ ในนั้นมีผลการตรวจ DNA มือเขาสั่นเมื่อเปิดซองออก เสียงหัวใจเต้นถี่จนได้ยินชัดในหูของตัวเอง สายตาทุกคู่จับจ้อง เขาอ่านตัวอักษรบนเอกสารอย่างช้า ฮ่าฮ่า ผลการตรวจพิสูจน์ความเป็นบิดา อุณหภูมิในห้องเหมือนลดลงทันที เจ้าสาวยืนตัวแข็งสีหน้าซีดเผือด แขกบางคนเริ่มกระซิบกระซาบด้วยความตกใจ เด็กทั้งสามเงยหน้ามองเขาด้วยดวงตาไร้เดียงสา เขาก้าวถอยหลังไปหนึ่งก้าว กระดาษในมือหล่นลงบนพื้น เธอก้าวเข้ามาใกล้ น้ำเสียงนิ่งเรียบแต่แฝงความเจ็บปวด ฉันไม่อยากทำแบบนี้ แต่คุณต้องรู้ความจริง แสงแฟลชจากกล้องถ่ายรูปวาบขึ้นจากหลายมุม เสียงลมหายใจของเขาเริ่มขาดตอน มือเย็นเฉียบราวกับเลือดในร่างกายหยุดไหล ดวงตาเขาสบตาเด็กน้อยคนหนึ่งที่ยิ้มให้เบา ฮ่าฮ่า ในแวบนั้นภาพในอดีตผุดขึ้นมาชัดเจน คืนสุดท้ายที่พวกเขาอยู่ด้วยกัน คำสัญญาที่เขาเคยให้ไว้แล้วลืมเลือน เสียงเจ้าสาวดังขึ้นอย่างสั่นเครือ นี่มันอะไรกัน เธอหันไปมองเขาน้ำตาเริ่มไหลอาบแก้ม ทั้งงานแต่งเหมือนหยุดนิ่ง เงียบจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้น เขามองเด็กทั้งสามอีกครั้ง ความจริงนั้นหนักอึ้งกว่าที่เขาคิดไว้มาก เสียงหนึ่งในเด็กพูดขึ้นเบา ฮ่าฮ่า พ่อหรือเปล่า คำพูดนั้นกระแทกหัวใจเขาอย่างแรง เหมือนถูกกระชากกลับมาสู่ความจริง ขาเขาอ่อนแรงจนต้องพิงโต๊ะใกล้ตัว ไม่มีใครพูดอะไร ทุกสายตารอคำตอบจากเขาเพียงคำเดียว เจ้าสาวก้าวเข้ามาใกล้สะอื้นเบา ฮ่าฮ่า คุณจะอธิบายเรื่องนี้ยังไง เขาอ้าปากแต่ไม่มีเสียงหลุดออกมา ในหัวมีแต่เสียงเด็กคนนั้นที่ยังดังก้อง พ่อหรือเปล่า เขาก้มลงเก็บกระดาษที่ตกพื้น มองดูผลตรวจอีกครั้งราวกับหวังให้มันเปลี่ยนไป ชื่อของเขาถูกพิมพ์ชัดถ้อยชัดคำ เปอร์เซ็นต์ความเป็นพ่อสูงเกินกว่าที่จะปฏิเสธได้ หญิงสาวผู้เป็นอดีตคนรักยืนนิ่ง แววตาไม่ได้อ้อนวอน แต่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดที่ซ่อนอยู่ลึก ฮ่าฮ่า เสียงจากไมโครโฟนที่เจ้าสาวทิ้งไว้เงียบสนิท ไม่มีดนตรีไม่มีเสียงพูดคุย เพียงแค่ความอึดอัดที่ปกคลุมไปทั่วทั้งห้อง เขาหันไปมองเจ้าสาวอีกครั้ง สีหน้าเธอเปลี่ยนจากตกใจเป็นโกรธเกรี้ยว น้ำตาไหลไม่หยุด เธอกำมือแน่นจ้องเขาเหมือนคนแปลกหน้า คุณมีลูก3 คนแล้วคุณไม่บอกอะไรเลยงั้นเหรอ เธอพูดทั้งน้ำตาเสียงสั่นจนใจทุกคนหวิวตาม แขกบางคนเริ่มเดินออกจากห้องช้า ฮ่าฮ่า กล้องโทรศัพท์หลายเครื่องแอบบันทึกเหตุการณ์ เขารู้ดีว่าเรื่องนี้จะไม่มีวันถูกกลบได้อีกแล้ว หญิงสาวเอื้อมมือไปจับมือเด็กน้อยทั้งสาม เราแค่มาให้เขารู้ว่าเขาเป็นใครในชีวิตพวกหนู เด็กอีกคนพูดเบา ฮ่าฮ่า แม่บอกว่าเขาเคยรักเรามาก หัวใจเขาแทบแหลกเป็นผุยผง ภาพงานแต่งที่ควรเป็นความสุขกลายเป็นฝันร้าย เสียงฝีเท้าของเจ้าสาวดังขึ้นข้างหลัง เธอเดินผ่านเขาไปโดยไม่มองหน้า กลิ่นน้ำหอมของเธอยังคงติดอยู่ในอากาศ แต่ความอบอุ่นในแววตาเธอได้หายไปหมดแล้ว เขายืนนิ่งอยู่อย่างนั้น ระหว่างความจริงในอดีตและผลลัพธ์ในวันนี้ คำถามยังคงวงเวียนในหัว เขาจะเลือกอะไรระหว่างสิ่งที่เขาคิดว่าใช่ กับสิ่งที่เขาทิ้งไว้โดยไม่เคยหันกลับไปมอง เสียงหัวใจของเขายังคงเต้นแรง ไม่ใช่เพราะความรัก แต่เพราะความกลัว กลัวจะสูญเสียทุกอย่างในวินาทีเดียว เขาเงยหน้าขึ้นมองเห็นเงาของตัวเองสะท้อนอยู่บนพื้นหินอ่อน ใบหน้าที่ครั้งหนึ่งเคยมั่นใจเต็มเปี่ยม ตอนนี้มีแต่ความสับสนและรู้สึกผิด เด็กน้อยทั้งสามยังคงยืนจับมือกันแน่น พวกเขาไม่ร้องไห้ไม่พูดอะไรอีก แต่ดวงตาของพวกเขาเต็มไปด้วยคำถาม คำถามที่ไม่มีใครกล้าตอบ เขาก้าวเข้าไปใกล้พวกเขาอย่างช้า ฮ่าฮ่า ทุกย่างก้าวเหมือนต้องแบกน้ำหนัก1,000 กิโลกรัม หญิงสาวอดีตคนรักมองเขาด้วยสายตานิ่งสงบ แต่แววตานั้นบอกว่าเธอพร้อมจะเดินออกไป หากเขาไม่พูดอะไรในตอนนี้ เขาหยุดอยู่ตรงหน้าเด็กทั้งสาม ก้มลงนั่งให้อยู่ในระดับสายตาเดียวกัน เสียงเขาแผ่วเบา แต่ชัดเจนพอให้ทั้งห้องได้ยิน ขอโทษ พ่อขอโทษ เด็กคนเล็กสุดยิ้มบาง ฮ่าฮ่า คนโตเงยหน้ามองแม่แล้วมองกลับมาที่เขา พ่อจะอยู่กับเราไหม คำถามนั้นแทงทะลุเข้ากลางอก หญิงสาวขยับเล็กน้อย เหมือนจะดึงลูกๆกลับไป เหมือนปกป้องหัวใจพวกเขาจากความผิดหวังซ้ำสอง เขาหันไปมองวงแขกที่เหลืออยู่ เจ้าสาวที่เดินหายไปหลังม่าน บรรยากาศยังหนักอึ้ง กลิ่นดอกลิลลี่ที่ประดับงานแต่งกลายเป็นกลิ่นรบกวน เขาสูดหายใจเข้าลึก กลืนน้ำลายอย่างฝืดคอ ความเงียบกำลังกัดกินเขาทีละน้อย และประโยคต่อไปที่เขากำลังจะพูด อาจเปลี่ยนชีวิตของทุกคนที่อยู่ตรงนี้ไปตลอดกาล เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง แต่เขายังไม่อยากรับ รู้ดีว่ามันคือเสียงจากเธออีกครั้ง เขามองไปที่หน้าจอ ก่อนที่จะตัดสินใจปิดมันไป เขายกมือขึ้นกุมขมับ พยายามจะหาคำตอบให้ตัวเอง แต่ความจริงที่หนักหน่วงในใจ มันเหมือนกำลังพยายามบีบคั้นให้เขาไม่มีทางออก เขาหันมองออกไปนอกหน้าต่าง มองเห็นแสงไฟจากห้องจัดงานที่ห่างออกไป ในที่สุดเขาก็หลุดออกจากความเงียบและพูดกับตัวเอง ถ้าฉันจะต้องรับผิดชอบ ฉันก็ต้องรับมัน สิ่งที่เขาพูดออกมาดังอยู่ในหัว และเขารู้ว่ามันคือการตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างในชีวิต ในขณะเดียวกัน ลมหายใจเขากลับสม่ำเสมอขึ้น เหมือนกับว่าเขากำลังยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้น แม้จะยังไม่รู้ว่าอนาคตจะพาเขาไปที่ไหน แต่สิ่งหนึ่งที่เขารู้แน่ คือการเดินต่อไปข้างหน้า ไม่ว่าจะเจออะไรก็ตาม มันจะต้องเป็นส่วนหนึ่งของการเริ่มต้นใหม่ เขากดคันเร่งและรถเคลื่อนตัวออกจากที่จอด เสียงเครื่องยนต์ดังกังวานในความเงียบของค่ำคืน แสงไฟจากถนนส่องสว่างไปข้างหน้า แต่ไม่สามารถส่องให้เห็นสิ่งที่เขารู้สึกในใจได้ ท้องฟ้ามืดสนิท และเขากลับรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังหลงทาง เขาขับไปโดยไม่รู้ว่าไปไหน ทุกเส้นทางที่เขาผ่านในตอนนี้ดูเหมือนจะไม่มีที่สิ้นสุด เขารู้ว่าเขาต้องการเวลา เวลาเพื่อทำความเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้น เวลาเพื่อเข้าใจความรู้สึกของตัวเอง แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็รู้ว่าการหนีไม่สามารถช่วยอะไรได้ ทุกการตัดสินใจที่เขาทำ มันกำลังทิ้งรอยแผลในชีวิต แต่ก็ไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขได้ แสงไฟจากรถที่ขับสวนมา ทำให้เขารู้สึกเหมือนมีบางสิ่งสะท้อนกลับมา เหมือนเขากำลังมองเห็นเงาของตัวเอง ในสิ่งที่เขาทำไปแล้ว และในที่สุดเขาก็หยุดรถ จอดอยู่ริมทางในที่ที่ห่างจากแสงไฟ ทิ้งให้เขาอยู่ในความมืด กับเสียงลมหายใจที่ดังขึ้นในความเงียบ เขาปิดเครื่องยนต์และเงียบไป ราวกับว่าตัวเองกำลังพยายามหาเสียงของตัวเอง ในโลกที่มันเริ่มสับสนจนเกินไป ในใจเขาคิดถึงคำพูดที่เขาพูดออกไปเมื่อครู่ และคิดถึงอนาคตที่ยังไม่แน่ชัด ว่าเขาจะสามารถรับผิดชอบทุกอย่างได้จริงหรือไม่ ไม่รู้ว่ากี่นาทีผ่านไป เขายังคงนั่งอยู่ในรถ มองออกไปข้างหน้า ทุกอย่างในใจเขาเต็มไปด้วยคำถาม และในขณะเดียวกันก็เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน แต่เขารู้ว่าเขาต้องหาทาง ไปข้างหน้า แม้จะไม่รู้ว่ามันจะพาเขาไปที่ไหน เขาจะต้องเผชิญกับทุกสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น และในที่สุด เขาก็เริ่มขับรถไปข้างหน้าอีกครั้ง ไม่ใช่เพื่อหนี แต่เพื่อที่จะหาคำตอบที่เขาต้องการ และเพื่อให้ตัวเองได้เริ่มต้นใหม่ ที่ไหนสักแห่งที่ไม่มีใครคาดคิด เขาขับรถไปเรื่อย ฮ่าฮ่าเสียงลมที่พัดผ่านกระจกรถดังเข้ามาทำให้เขารู้สึกถึงความเย็นที่ซึมลึกเข้าไปในกระดูก เหมือนทุกอย่างในตัวเขากำลังเย็นลงไปพร้อมกับค่ำคืนที่ยาวนาน ถนนที่เขาขับผ่านตอนนี้ ไม่มีบ้านเรือนหรือแสงไฟใด ฮ่าฮ่าแค่ความมืดที่ขยายออกไปไม่มีที่สิ้นสุด เขาคิดถึงเธอ คิดถึงทุกสิ่งที่เธอเคยเป็นในชีวิตเขา ภาพของเธอยังคงติดตรึงในหัว ใบหน้าของเธอที่มีรอยยิ้มเมื่อครั้งที่พวกเขายังรักกัน ตอนนี้กลับกลายเป็นภาพของหญิงสาวคนหนึ่ง ที่ต้องการการช่วยเหลือ และเขาก็เป็นคนเดียวที่สามารถให้ได้ แต่คำถามยังคงอยู่ในใจ เขาจะทำอย่างไรต่อไป จะรับผิดชอบทุกอย่างที่เกิดขึ้นได้จริงหรือ จะสามารถคืนความสุขให้กับเธอและลูกในท้องได้ไหม ไม่กี่กิโลเมตรต่อมา เขาหยุดที่ริมถนนอีกครั้ง ครั้งนี้เขาไม่รู้สึกเหนื่อยจากการขับขี่ แต่เหนื่อยจากการคิด การแบกรับสิ่งที่เกิดขึ้น และการไม่รู้ว่าทางข้างหน้าจะพาเขาไปที่ไหน เขาลงจากรถและยืนอยู่ในความมืด มองไปยังท้องฟ้าที่เริ่มมีแสงจันทร์ขึ้นมา มันเหมือนเป็นสัญญาณให้เขาตัดสินใจ เขาหลับตาลงลึก ฮ่าฮ่ารับลมหายใจเข้าเต็มปอด ก่อนที่จะพึมพำคำพูดเบาๆกับตัวเอง ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ฉันจะต้องไปข้างหน้า เสียงนั้นดังก้องในหัวเขา เหมือนเป็นการยืนยันการตัดสินใจของตัวเอง แม้ว่าอนาคตจะไม่แน่นอน เขารู้ว่าความกลัวและความลังเลจะไม่มีประโยชน์อีกต่อไป เขากลับขึ้นรถอีกครั้ง ครั้งนี้เขาขับไปอย่างตั้งใจ ไม่มีการหันกลับไปดู เขารู้ว่าเขากำลังเดินทางไปในเส้นทางที่สำคัญที่สุดของชีวิต แม้ว่าจะเต็มไปด้วยความไม่แน่ใจ แต่เขาจะต้องทำมันให้สำเร็จ สุดท้ายเขาก็เห็นแสงไฟจากเมืองที่คุ้นเคย เขาจอดรถและมองไปยังที่จอดรถเล็ก ฮ่าฮ่าที่นั่นเขารู้ว่าเธอจะรอเขาอยู่ และเขาก็พร้อมที่จะเผชิญกับทุกสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ด้วยความรู้สึกที่หนักแน่น แต่เต็มไปด้วยความหวังที่จะทำทุกอย่างให้ดีที่สุด เขาจอดรถตรงขอบถนน มองไปยังบ้านหลังเล็กๆที่อยู่ไม่ไกล ความเงียบของเมืองยามค่ำคืนทำให้ทุกอย่างดูเงียบสงบ แต่ในใจเขากลับมีเสียงดังขึ้นมาภายใน เขาลงจากรถแล้วเดินไปที่หน้าบ้าน หัวใจเต้นแรงขึ้นทุกย่างก้าว รู้สึกถึงความเครียดและความกังวลที่เริ่มทวีขึ้น เขาหยุดตรงหน้าประตู หายใจลึกๆและยิ้มให้ตัวเองอย่างพยายามกลบความวิตกกังวล เมื่อมือของเขากดลูกบิดประตู มันเปิดออกช้า ฮ่าฮ่าเงียบเหมือนทุกสิ่งในโลกนี้หยุดอยู่กับที่ เขาก้าวเข้าไปในบ้าน ภายในบ้านมีแสงไฟจากโคมไฟเล็กๆส่องอ่อน ฮ่าฮ่าสร้างบรรยากาศที่นุ่มนวลและสงบ ในห้องนั่งเล่น เธอนั่งอยู่บนโซฟา ร่างของเธอดูท่าทางอ่อนแอ ท้องที่โตขึ้นทำให้เธอดูเหนื่อยล้า แต่เมื่อเธอเห็นเขาเดินเข้ามา ดวงตาของเธอก็สว่างขึ้นเล็กน้อย เหมือนว่าเธอรอคอยเวลานี้มานาน เขาเดินเข้าไปใกล้ และยืนอยู่ตรงหน้าหญิงสาว ความรู้สึกที่เคยคุ้นเคยกลับมา แต่คราวนี้มันไม่เหมือนเดิม ฉันขอโทษ เขาพูดคำนี้ออกไปด้วยเสียงที่ไม่ค่อยชัดเจน เหมือนคำขอโทษที่หนักหน่วงเกินจะพูดออกมา ทุกสิ่งในตัวเขารู้สึกว่ามันไม่มีทางกลับไปได้เหมือนเดิม เธอมองเขานิ่ง ฮ่าฮ่าแล้วลุกขึ้นยืนอย่างช้า ฮ่าฮ่าท้องที่โค้งออกไปทำให้เธอเคลื่อนไหวช้า แต่ไม่ทิ้งความแข็งแกร่งในแววตา ขอโทษ เธอพึมพำเบา ฮ่าฮ่านายไม่จำเป็นต้องขอโทษหรอก ทุกอย่างมันเกิดขึ้นแล้ว เสียงของเธอมีความเศร้าแฝงอยู่ แต่ก็ยังมีความมั่นคงในคำพูดนั้น เขากลืนน้ำลายลงไป ไม่รู้จะพูดอะไรต่อ แต่ความรู้สึกผิดที่เต็มอยู่ในใจเขา มันไม่สามารถทำให้คำพูดของเขามีความหมายได้มากขึ้น ฉันรู้ว่ามันไม่ง่าย เขาพูดต่อไปอย่างช้า ฮ่าฮ่าแต่ฉันจะรับผิดชอบทุกอย่างที่เกิดขึ้น ฉันจะทำให้ดีที่สุด เธอเงียบไปสักพัก แล้วเงยหน้าขึ้นมองเขา เธอยิ้มบางๆแต่ไม่ใช่รอยยิ้มแห่งความสุข มันเป็นรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความเข้าใจ และความรู้สึกว่าเขาจะต้องผ่านทุกอย่างไปให้ได้ ฉันรู้ว่าเราต้องไปข้างหน้า เธอบอกด้วยเสียงที่อ่อนโยน แค่ขอให้เราไม่หลงทางในเส้นทางที่เลือก เขาพยักหน้าช้า ฮ่าฮ่า รู้สึกเหมือนคำพูดเหล่านั้นกำลังซึมเข้าไปในใจ และในที่สุดเขาก็ได้รู้ว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น การเริ่มต้นใหม่ไม่เคยง่าย แต่เขาก็พร้อมที่จะเผชิญกับมัน ทั้งสองยืนอยู่ตรงนั้น ท่ามกลางความเงียบ แต่ครั้งนี้เงียบที่เต็มไปด้วยความเข้าใจ และการเริ่มต้นใหม่ที่พวกเขาทั้งคู่ต้องเผชิญไปด้วยกัน ทั้งสองยืนนิ่งอยู่ในห้องนั้น เงียบสงบเหมือนโลกทั้งหมดหยุดหมุน ท้องฟ้านอกหน้าต่างเริ่มสว่างขึ้น แสงแรกของเช้าสาดส่องเข้ามาในห้อง เขาหันไปมองเธอ ความรู้สึกของเขาผสมปนเปกัน เขารู้ว่ามันไม่ใช่การเริ่มต้นที่สมบูรณ์แบบ แต่มันเป็นการเริ่มต้นที่พวกเขาต่างก็ต้องการ เราจะทำมันด้วยกัน เขาพูดคำนี้ออกไป และเธอก็พยักหน้าเงียบ ฮ่าฮ่า ไม่มีคำพูดที่มากเกินไป แค่การเข้าใจกันในความเงียบ ในช่วงเวลาที่พวกเขาทั้งสองต้องเดินไปข้างหน้า ไม่ใช่แค่เรื่องของความรัก แต่คือการยอมรับความผิดพลาด และการเลือกที่จะเดินร่วมทางกันอีกครั้ง เขาเดินเข้าไปใกล้ จับมือเธอเบา ฮ่าฮ่า ท้องของเธอที่โตขึ้นบ่งบอกถึงชีวิตใหม่ที่กำลังจะมาถึง เขารู้สึกถึงความรับผิดชอบในมือของเขา เหมือนเป็นคำมั่นสัญญาที่เขาจะไม่ปล่อยให้เธอเดินทางคนเดียวอีก ไม่ว่าอนาคตจะพาเราไปที่ไหน เราไม่ต้องกลัวอีกแล้ว เขาพูดออกมาด้วยความมั่นใจ เธอยิ้มให้เขา รอยยิ้มที่มีความหวังแม้จะเต็มไปด้วยความไม่แน่ใจ แต่ครั้งนี้มันเต็มไปด้วยความจริงใจ ทั้งสองยืนมองหน้ากัน รู้ว่าพวกเขาจะต้องเดินต่อไป ไม่ว่าเส้นทางข้างหน้าจะเต็มไปด้วยอะไร ในที่สุดเธอก็พูดขึ้น เราจะทำให้มันดีขึ้น เสียงของเธอมีความหวัง ไม่ใช่แค่ในคำพูด แต่ในทุกการกระทำที่จะตามมา และเมื่อแสงแรกของเช้ากระทบใบหน้าของทั้งสอง ทั้งคู่ก็เดินไปข้างหน้าด้วยกัน พร้อมกัน ก้าวไปในทางที่ไม่รู้ว่าจะพาไปที่ไหน แต่รู้แค่ว่าพวกเขาจะเผชิญทุกอย่างด้วยกัน ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น และเรื่องราวของพวกเขาก็ยังคงดำเนินต่อไป ในโลกที่ไม่สมบูรณ์ แต่เต็มไปด้วยความพยายามและการเติบโต เพื่อสร้างชีวิตใหม่ด้วยกัน